นี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ป๊าดคือบาน
โอ้ยนี่นี่นี่จุ่มเพิ่น
โอ้ยบานใหม่ๆเลยตัวนี้
อืม
เป็นระโงกเหลืองนะจ๊ะ
แม่นครับ
ป๊าดเงานี้นะจ๊ะ
ก่อน เก็บเห็ดงามๆน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับงามอีหลี คักคักเพิ่น อือ
นี่ดอกหนึ่ง
น่ะ
หุ่นดอกหนึ่ง
แล้วฉันมากินขนมเฮียแล้วล่ะมึง
โอ้โหเลยล่ะ
เขามาหาเห็ดบ่
ไอ้ก็สิกินแล้ว
ถุงขนม
ป๊าด
เพิ่นนั่น
โอ้โห
หิวข้าวไว้จักสิ เห็น เก็บเห็ดแล้วกินขนมเสยกิน
จูมบักใหญ่เนาะจ้ะ
อืม
เอ้ย
จักดอก
ดอกนึง
เบิดแล้วบ่ทั้งนั้น หาเบิ่ง
ดอกก็
ซอกซอกซอก
เสียดายเนาะ
มาบ่ทัน เออนี่ล่ะมันจังได้ แกงหม้อใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ทั้ง
จ้ะ
บ้านสังหอมหมู่เจ็ดตำบลห้วยข่าครับผมอำเภอบุณฑริกครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้ะก็มาพอกันในวันที่แปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็เข้าไม้แต่เช้าแต่เสี้ยวคือเก่าครับผมก็
จ้ะ
มาปลาลางมันสังหอมเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็สิเลาะอยู่สายปลาลางครับผมก็สิมาปลาแค้นซุ่มก่อนมื้อนี้เขาน้องมันปลาคือเก่า ก็สิเกี่ยวเวียนขึ้นไปน้องแปลกบ่จักคือมื้อนี้เนาะ ครับแต่ว่าเขาไม้แหลกก่อนครับผมปลาแค้นซุ่มก็ไปลุมไปส้มน้ำลุงน้ำหลานเลยครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ก้มซองอยู่แถวนี้ครับผม <laughs> ครับผมให้ไปลงในบ้านเป็นหวานในสวนเนี่ยเด้อครับผม แดงกอเด้อครับ ดอกแหลกแหกมาน
ป๊าดค่ะ
ปาด นั่นไง ดีแน่จังหน่อยเพิ่น
นั่นแหละเด้อจ้ะ
ครับ
ป๊าดค่ะ
อืม อืมดอกนี้ก็งามเด้อครับ
ป๊าดดอกนี่
ดอกน้อยมันก็มีนะ นี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ป๊าดคือบาน
โอ้ยนี่นี่นี่จุ่มเพิ่น
โอ้ยบานใหม่ๆเลยตัวนี้
อืม
เป็นระโงกเหลืองนะจ๊ะ
แม่นครับ โอ้ย
เอาเลย
พฤศจิกาเด้อครับปีหกเจ็ดครับผม
บานใหม่ๆเลย
วันที่แปดเนาะ มาพอ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดละโงกงามๆฮักเอาไปยัง อืมเดี๋ยว นั่นดอกหนึ่งดอกหน่อยมันเอาบ่น่ะ
เฮ็ดคือกัน
เนาะเอาโหลด นี่ เอา
ถึงขาลายเดือดเด้อจ้ะ
เอาข้างๆกันเนาะ ดอกงามกว่าดอกหันเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าที่พ่ออีแม่เฮ็ดเพิ่งเหลือ
ปาดดอกนี่
ดอกใหญ่อีหลี
แม่นจ้ะ
บาดได้บ่อีแม่
ได้อยู่
เนี่ย ได้ซื้อ
ดอกนี้บ่ได้
บ่ได้เด้อครับ
เด้อจ้ะ
ครับออกนำกันกับเห็ดขาลายเลือดเนาะ
แม่นจ้ะ
โอเค
ดอกงามนะจ้ะ
อืม
สี่ดอก
อู้ดอกนี้งาม
ดอกเป็นตะแกรงแสบคัก
อืม
ปาดดอกนี่ จุ่มนี่สามสี่ดอกนะจ๊ะ
สามบ่
สี่
สี่บ่ บ่เห็นเลยน้องเพิ่นย่างมาอยู่
ก็แดงเด้อจ้ะ
อืมดอกขางามแท้
ปาดดอกนี่
งามบ่
งาม
อู้งามเลย
ดอกนี้ พูนดอกหนึ่งอ่ะ
ใคร
พูนน่ะ
บ่
เห็นเนาะ
นี่บ่
แม่นจ้ะ
เมื่อวานคือบ่เห็นนั่งซองอยู่นี่อยู่ เบ้
ปาดเงานี้นะจ๊ะ
ยก่อน เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับงามอีหลี คักคักเพิ่นนี่ ทางนั้นออกบ่น่ะ
อ๋อ
นี่อีแม่
ปาดคือดอกงามจ้ะ
ดอกสีสีสันสดใส
สีสันแดงจริงคือ
เห็ดแดงกอเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ เนาะบานเพิ่นก็งามอยู่ครับผม
บานใหม่เนาะจ้ะ
อืม ตัดขาผงโด่งๆเลย นะนะ
สองดอก ดอกงามเลย
งามงามเลย
งามคักเนาะ
ท้องบ่เหาะ
ท้อง
มาแต่เด็กก็หิวเนาะท้องฮะ
นี่ดอกหนึ่ง
เนาะ
ขึ้นดอกหนึ่ง
แล้วฉันมากินขนมเฮียแล้วนั่น
โอ้โหเลยล่ะ
เขามาหาเห็ดบ่
ไอ้ก็สิกินแล้ว
ถุงขนม
ปาด
เพิ่นนั่น
นี่นี่นี่
หิวเขาไว้จักสิ เห็น เก็บเห็ดแล้วกินขนมเสยกิน
ตูมแบบไงเนาะจ้ะ
อืม
เอ้ย
จักดอก
ดอกนึง
เบิดแล้วบ่ทั้งนั้น หาเบิ่ง
ดอกก็
ซอกซอกซอก นี่น้องเพชร
ก็อยู่หกแถ
อ่ะเปิดเปิด
ก็เหลือแล้วเนาะ
เรือเนี่ยเรือแม่ แม่งกัดเบิดเครื่องหนึ่ง
อืม
โอ้ยเอาโหลดเอาโหลดเอาไปแกงหวานหวาน ดอกนี้นะครับ บานเบิ่งเสื้องใหญ่ๆเนาะ
แม่น
มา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 นี่นี่ นี่เด้ดอกงามๆนะ พูนดอกหนึ่งอยู่ลุม
โอ้ยสีสันเพิ่นป๊าด
งามคักเด้นี่พูนดอกหนึ่งอยู่ลุม กำลังขึ้นสี โอ้ครับ
โอ้ยขา
อืมกำลังหมุนขี้ดินครับผม ดอกหน่อยเพิ่นเด้อครับ ดอกใหญ่เพิ่นเด้อครับข้างๆกันเนาะ
จ้ะ ป๊าด หลายเด้อจ้ะ ละโงกเหลืองเนาะจ้ะ
ครับมาพอละโงกเรื่อง
บานเบิด
บานเบิดทางสิเอาเบิดมื้อนี้ เพราะว่าแสบเนาะอีแม่ เอา เก็บเลย
เอาบ่ได้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่งแต่เอาได้บ่ เพิ่นบักว่าเพิ่นว่า โอ้โห โอ้โห เอาทำกันเลย โอ้ยบ่ได้ โอ้เสียดายเฮ็ดจุ่มนี้เนาะ กำลังโผล่เนาะ แดงขาม
โอ้ยเสียดายเนาะ
มาบ่ทัน เออนี่ล่ะมันจังได้ แกงหม้อใหญ่ บานกับแซ่บคือเก่าล่ะน้องเพิ่น
เอาบ่ได้เจาะ
เอาขามันที่ไปแกง แซ่บอยู่เด้ แกงกินกับข้าวง่าย ข้าวเที่ยงไหม <laughs> ข้าวง่ายเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง บ่บ่ขา
เอาขาบ่
อืม ขาโหลดแกงแซ่บๆ โอ้จุ่มหนึ่ง
เสียดายเนาะ
เสียดายแล้ว จังไดจังบ่เห็นหมู่บ้าน หมู่บ้านก็มาอยู่ยังบ่ได้แวะในนี่ สองจุ่มสามจุ่ม
มันนั้นเอาบ่ได้
มีแต่เถา มีแต่เถาถิ่มเบิด
ขาลายเลือดเด้อจ้ะ
ดอก ครับผมออกจากป่าแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็คือสิบ่ยาวปานใดเด้อครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหายากครับผมเฮ็ดก็ได้ป้าน้องเพชร มาอีกไหม ครับเพราะว่าช่วงนี้ ฤดูกาลนี่ก็เฮ็ดก็เริ่มถอยเนาะเฮ็ดบดก็ส่งๆสิซอแซ่แล้วล่ะครับแต่ว่าห่างๆเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยบ่ได้เก็บครับเพราะว่าออกห่างแห้ง คอนละสี่ห้าดอกจังสิ เจ็ดแปดดอกจังสิ
ต้องรอ รอช่วงเพิ่นโขบเนาะจ้ะ
ครับก็สิรอไปก่อนเอากระตาออกมาเลยแม่กระตาหน่อยเออ เอองามแล้วบาด โก้เพิ่นยังตัวนี่ ครับก็สิได้บ่หลายครับมื้อนี้ก็ แกงใหญ่ๆหนึงนี่ล่ะคือ
แม่นจ้ะ
ก็สิมีเห็ดละโงกเห็ดแดงกอ
แดงกอเฮ็ดแดงข้ามดอกหนึ่งเนาะจ้ะ
แดงข้ามแล้วก็ขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับส่วนมากก็สิเป็นเห็ด
ขาลายเลือดกับเห็ดกอเนาะจ้ะ
ครับผมก็ ก็เห็ดละโงกก็เห็ดหลายจุ่มหลาย หมู่อยู่แต่ว่าหัง
ว่าเพิ่นบานเบิดเนาะ
บ้านครับผมเก็บบ่ได้ก็บางบางบางจุ่มก็บ่ได้ถ่ายแต่ว่าหมู่บ้านจังได๋จังบ่เห็นจังว่า
แม่นจ้ะ
มามื้อนี้บ่ได้เห็นซ้ำแม่น
เมื่อวานเขาบ่ถูกหม้อง
ก็แต่ว่าก็มานอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับลูกหลานก็มานค่อยๆเด้อครับมื้อนี้ เอาอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็หาแต่แนวดีๆมาให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิ่งครับผม ก่อนเสียมลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากแล้วครับ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ